สวัสดีครับวันนี้จะมาเขียนโปรแกรมการควบคุมแบบ Reversing After Stop นะครับ ตอนแรกนะครับ เขียนโปรแกรมอะไรมาขั้นตอนแรกก็กดไปที่ Library นะครับ มาคำว่าที่ State 4 นะกดชาร์จ ระยะใหญ่ได้ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมตรงนี้มาครับ อย่างแรกนะครับ ใส่ off ต่อไปนะครับ en ตัวเล็กนะครับ แล้วก็เครื่องหมาย คอมมาต่อไปเราจะมาตั้งชื่อกันนะครับ ตอนแรกเราก็ไปที่คำว่า chart นะครับ กด add data ครับแล้วตั้งชื่อไปเลยครับ การตั้งชื่อนะผมก็จะตั้งชื่อ switch switch stop นะครับ switch ก็จะเป็นหน้าของ input นะครับ และกด add data นะถ้าเราจะลบนะครับเราก็กดไปที่ตัวที่เราจะลบนะกดว่ากากบาทประมาณนี้นะครับ ผมจะขอตั้งชื่อจนเสร็จก่อนครับนี่ครับ ว่าตั้งชื่อเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะทางด้าน output นั้นก็จะมีเนี่ยสองตัวนะครับ ทางด้าน input ก็จะมีสามตัวกากบาทออกมาครับขั้นตอนแรกเราใส่ output กันครับ val นะครับ cw val pcw ครับเราใส่เท่ากับตรงนี้นะเท่ากับ0 semicolon ครับกับ0 semicolon ครับมาครับเราจะดึงมาสองตัวนะครับ คลิกขวาครับดึงมาสองตัว อย่างแรกนะครับเราก็ใส่เป็น belt C W นะครับเป็น1ทำงานนะครับ แล้วก็มาใส่ ICCW ไม่ทำงานนะครับเรามาใส่ belt CCW เป็น1ครับเพื่อทำงานนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะการโยงเส้นครับ เส้นฝั่งไปนะ กดที่ช่องสี่เหลี่ยมครับเป็น สวิตช์ CW เท่ากับเท่ากับ0นะครับ0เป็นจริงนะครับ and และนะครับก็คือและนะครับ and สวิตช์ CCW เท่ากับ1นะครับ เมื่อกดก็ไม่เป็นจริงนะครับ ต้องเท่ากับเท่ากับ1ถ้าเราใส่คำสั่งผิดมันก็จะแดงกันนะครับ ต่อมานะครับ เราก็ใส่ตรง ตัวที่2นะครับ เบล CCW ตัวที่2นะครับ สวิตช์ C W เท่ากับเท่ากับ1ครับ เหมือนสั่งหนึ่งก็เหมือนสั่งไม่ทำงานครับของเส้น and นะครับก็คือและนะครับสวิตช์ CCW เท่ากับ0นะครับก็คือเป็นจริงครับทำงาน ต่อมานะครับ เราก็จะใส่ตัวเชื่อมนะครับ ใส่ตัวเชื่อมไปนะครับ แล้วเราจะมาใส่สวิตช์ stop นะครับ เราต้องใส่ชื่อให้ถูกนะครับตามที่เราตั้งชื่อไว้ไม่นั้นคำสั่งจะผิดนะครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับ Direct ออนไลน์ ต่อมาก็ มาทำในส่วนของ ขาต่อนะครับ Input Output นะครับ ที่ Library Browser เหมือนเดิมครับเข้าไปที่ Simulink Support นะครับ Common นะครับ ที่ Digital Input นะครับ เราก็ต้องใช้ Digital Output ด้วยนะครับ แล้วก็ Copy ดึงมาได้ กดคลิกขวาค้างไว้นะ จัดให้มันสวย นะผมใช้เป็น Input อันแรกผมจะเป็นขา9ครับ แต่ ขาเนี่ยผมอาจจะใส่ไม่ตรงกันใน ตอนต่อครับขออภัยด้วยนะเพราะว่าตอนต่อ น็อตที่ต่อนะครับตัวไข่นะครับอาจจะมีการลูด เกลียวรูดหรือว่าหัวรูดได้นะครับไม่สามารถขันได้นะครับผมจะต้องการเปลี่ยนรูนะครับ อาจจะต้องทำการเปลี่ยนรูครับ ก็ต้องมาเปลี่ยนขาในนี้ด้วยครับเพื่อให้มันทำงานได้ครับ ทางด้าน Input ก็จะมีขา9ขา10ขา11ครับทางด้าน Output ก็จะเริ่มขา2นะครับ Output ก็จะมี2ถึง5ครับใส่แค่ขา2ขา5นะครับ Output ก็เช่นกันครับเหมือน Input ที่ผมบอกไปว่า ขาอาจจะ หัวน็อตอาจจะรูดได้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนขาขออภัยเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการต่อวงจรครับ
ผมต่อวงจร Reversing After Stop นะครับ ผมจะต่อคอมบนกับคอมล่างไว้เรียบร้อยนะครับ คอมบนก็ไปเข้าขาลบ คอมล่างเข้าขาบวกครับ ของตัวชุดฝึก Input เส้นแรกนะครับ 0 โวลต์ จะเข้าขาลบนะครับ เส้นที่2 24 โวลต์ เข้าขาบวกนะครับ เส้นที่3 24 โวลต์ เข้าขาบวกนะครับ Input เส้นต่อไปนะครับ D6 เข้ากับ PB1 นะครับ D7 นะครับ ขาที่7ไปเข้า PB3 นะครับ D8 นะครับขาที่8ยังเป็นทางด้านของ Input อยู่นะครับ เข้า PB3 นะครับ ขอไปครับไปเข้า BB2 นะครับ D8 จะไปเข้า BB2 นะครับ D9 นะครับ ขาที่9ไปเข้า SS0 นะครับ S0 ก็จะเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์ auto manual นะครับ D10 นะครับขาที่10เข้าสวิตช์ SS1 นะครับ สวิตช์ S1 ก็จะเป็นสวิตช์ on off นะครับ ขา11นะครับ D11 จะเป็น PB5 ครับ PB5 จะเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ ทางด้าน output นะครับ คอม0โวลต์นะครับ จะเข้าขาลบนะครับ
เราไปปิดไฟในห้องไอ้นั้น
D2 นะครับขาที่2ครับทางด้าน output
มึงคนเปิดกล่องอุปกรณ์ทิ้งไว้ปะ
อ๋อ ไม่เห็นใครมาเอาของเนี่ยนะ ไม่รู้ใคร
ใครมาเปิดไอ้เครื่องไอ้เครื่องบดเนี่ย
จะเข้า RY2 ครับ
เครื่องบดปุ๋ยของอาจารย์วิภาอะไร เอา ใส่ในหากัน รู้ไฟ
D3 นะครับขาที่3
เปิดอะไรนะ เปิดไอ้
จะเป็น RY1 นะครับ RY1 RY2 ครับจะเป็นตัว เลื่อนซ้ายขวาของสายพานนะครับ
เดี๋ยวไม่นั่นเดี๋ยวกูวิ่ง ล็อกเอง เอ๊ะตัวนี้ไม่
มา สายที่ไหนมา D4 นะครับ
เอาการเยอะ
จะเป็น PB1 ครับ ขอไปนะครับเมื่อกี้นะฮะ PB1 จะเป็นตัวเลื่อนสายซ้ายขวาของสายพานครับ หลักการทำงานนะครับ กดสวิตช์เปิดแล้วนะครับ กด PB1 นะครับ สายพานจะได้ไปทางซ้ายนะครับ PL1 จะติดครับ PL1 เป็นตัวแสดงหลอดไฟนะครับ ไม่สามารถกด PB2 ได้นะครับต้องกด stop ก่อนนะครับ แล้วกด PB2 นะครับ สายพานจะได้ไปทางขวานะครับ ไฟ LS2 ก็จะทำงานนะครับ แต่ไฟตรงนี้มันเสียนะครับ จะไม่สามารถกด PB1 ได้นะครับ แล้วต้อง stop ก่อนนะครับ ถึงสามารถกดได้นะครับ หลักการทำงานมีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ